ชมเอ่ยชมงามมาลามแท้และตะลึง เขินเลยเอ้ยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงที่เคารพรักทุกท่าน สวัสดีครับสวัสดีวันศุกร์ที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับคิดถึงลุงพีไหมครับ
คิดถึงอ่ะ
และแน่นอนครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วเธอก็เลยดึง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 ผ่านเป็นไงครับสงกรานต์นี้ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างครับและแน่นอนลุงพีเนี่ย <laughs> อยู่บ้านแต่ไม่เป็นไรก็อย่างที่ลุงพีได้บอกไปเมื่อตอนที่แล้วใช่ไหมลุงพีบอกว่าสงกรานต์แปลว่าการเคลื่อนที่ ลุงพีก็เคลื่อนที่จากข้างบนมาอยู่ข้างล่างแล้วก็เคลื่อนที่จากข้างล่างไปอยู่ข้างบนนั่นเอง คือวันเนี้ยก็แต่งตัวให้ตรงกับธีมไงก็แบบว่านะแบบโห แบบเอ๊ะเอ๊ะคือก็เขินนะฮะบอกเลยเนี่ยเขินเลยเนี่ยนี่คอสตูมนี่ทำมาอย่างดีนี่เออเป็นไง เหมือนเหมือนเลยเหมือนเลยแค่เด็กบ้านบ้านอะไรแค่เด็กเลี้ยงวัวเอ้ยใช่เลยเนี่ยโอ้พี่บ่าวมันปลื้อน้องมันปลื้อคุณผู้ชมเห็นแป้งบนหน้าผมไหมเนี่ย ที่จริงผมจะทาแป้งหนักกว่านี้นะครับแต่กลัวแบบว่าแป้งเข้าตาไงแบบทาทาอยู่อย่างเงี้ยโอ้โอ้โอ้อะไรอย่างเงี้ยคือกลัวไง เมื่อ part ที่แล้วลุงพีได้เล่าเรื่องตอนที่ลุงพีบวชใช่ไหมครับและแน่นอนว่าช่วงนั้นเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ผมจำได้ว่าหลังจากที่ผมบวชเสร็จเนี่ยเราก็ไปเล่นกิจกรรมในวันสงกรานต์ก็มีอะไรบ้างนะมีขนทรายมาเออที่เป็นนักมวย
นั่นเขาทราย
เออรู้สึกว่าตอนนั้นผมอยู่ที่กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์เหมือนเดิมรู้สึกว่าที่วัดเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าให้ชาวบ้านไปขนทรายมาเยอะๆเลยขนทรายมาเยอะๆเลยนะก็เชิญชาวบ้านมาเขาเรียกว่ามามีไอเดียมาปั้นอะไรใช่ไหมผมจำได้ว่าจะมีเขาเรียกว่ารูปปั้น basic basic ที่ปั้นจากทรายอย่างแรกเลยคือเจดีย์ครับ ดีเจ นั่นดีเจรองลงมาก็จะเป็นเอ่อนางเงือกและอันที่ฮิตที่สุดที่เขาชอบเอาทรายมาปั้นก็จระเข้ครับและทีเด็ดที่สุดที่เด็กเขาเอามาปั้นก็คือไปเอาอะไรนะเอาขันมาใช่ไหมแล้วก็เอาทรายมาใส่ในขันนั่นแล้วก็แบบโป๊ะเข้าไปอะแล้วประเด็นคือเขาไปเอาเทียนเอาเทียนมาปั้นแล้วจุดเอาเป่าเค้กเวลาวันเกิดใครก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อเค้กนะครับก็ไปเอาขันแล้วก็ใส่ทราย แล้วก็จุดเทียนใช่ไหมปะลงไปตอนนั้นผมจำได้รู้สึกว่ารู้สึกสนุกนะครับแต่ก็เป็นความทรงจำตอนเด็กๆครับแต่พอโตมาก็อย่างที่เล่าไปนั่นแหละครับคือพยายามที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้โดนสาดในวันสงกรานต์ซึ่งนั่นก็ตรงกับคำถามที่ลุงพีได้ถามแฟนๆไปนั่นเองว่าคุณจะมีวิธีการหลีกเลี่ยงไม่ให้โดนน้ำสาดอย่างไรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูคนที่คอมเมนต์มาให้ลุงพีกันเลยดีกว่านะ เอาละได้เวลาแปลงร่างเซมารู กล้องเป็นกล้องเป็นเลยไม่รู้เผลอไปตบกล้องคอมเมนต์แรกจากน้องโมรุยามะคุงเขาตอบว่าผมจะให้อภัยเขาและบอกว่าไม่เป็นไรแค่นี้เองผมยกโทษให้อืมคนต่อไปครับจากน้องยุทธจักรจันแสงเขาตอบว่าถ้าเกิดว่าเขาสาดน้ำใส่เราเราควรตอบไปด้วยน้ำเสียงที่สุภาพว่าเรื่องนี้ถึงครูอังคณันแน่มันเกี่ยวอะไรเนี่ยฮะ ต่อไปจากน้องวารินทราเกมเพรตตี้เขาตอบว่าถ้าสาดน้ำมาระหว่างไปเรียนเราต้องมีการเตรียมตัวเรียดเสื้อเรียนอีกชุดมาจากบ้านใส่กระเป๋าพอเสื้อเราเปียกก็เปลี่ยนในโรงเรียนแหละลุงโอ้เตรียมการมาอย่างดีแต่ถ้าเกิดกระเป๋าเปียกเราทำไง และนี่ก็คือคำตอบทั้งหมดที่น้องๆตอบมาผมจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่ผมโดนสาดรู้สึกว่าเออไม่เกี่ยวกับวันสงกรานต์นะคือจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยเรียนอยู่อยู่ช่วงมต้นนี่แหละจำได้แล้วประเด็นคือเพื่อนแกล้งสาดน้ำผมจำได้เลย <laughs> เออแล้วใส่ชุดนักเรียนด้วยนะรู้สึกว่าช่วงนั้นจะเป็นวิชาการงานอาชีพ
เอาละจ้ะนักเรียนนะเดี๋ยววันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการปลูกถั่วงอกนะลูกนะ
ถั่วงอกจำเลยถั่วงอกโอ้
ก่อนอื่นเลยนักเรียนต้องไปเอาถังที่อยู่ตรงโน้นไปตักน้ำมานะจ๊ะเดี๋ยวอาจารย์จะสอนวิธีการรดน้ำอย่างถูกวิธี
คือจารย์ครับคือถังเลยเหรอครับจารย์ครับคือมันไม่ใหญ่เกินไปเลยครับคือตอนนั้นเนี่ยอาจารย์เขาให้ไปจับคู่ผมก็ไปจับคู่กับอีกคนนึงผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วคนที่แกล้งผมเนี่ยประเด็นคือเขาไม่ใช่ผู้ชายไงผมโดนผู้หญิงแกล้งครับ คือตอนนี้สมองผมจำไม่ค่อยได้ว่ามันเป็นยังไงนะฮะคือประเด็นคือเขากวักน้ำนะก็แบบสาดมันมันสาดแบบอ๊อฟแบบนิดหน่อยเอ้ยเอ้ยคือมันกวักน้ำอย่างเงี้ยจากโดนเท้าก็เริ่มลามไปนี่แหละถุงเท้าแล้วพอถุงเท้าก็เริ่มไต่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเริ่ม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 ล้ำอาณาเขตแล้วเขานี่ผมก็แบบว่าเฮ้ยไม่เอาไม่เล่นแต่ผู้หญิงอะจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมคือผู้หญิงเขาเหมือนกับว่ายิ่งแกล้งผู้ชายยิ่งสนุก ก็จากกวักก็กลายเป็นทั้งถังนี่แหละครับ เปียกทั้งตัวซีทรูรู้จักไหมซีทรูมองเห็นหมดเลยนะคือเห็นหมดเลยซีทรูเลยตอนนี้คือแบบใส่ชุดนักเรียนใช่ไหมขาวๆใช่ไหมซีทรูตอนนั้นก็จะพักเที่ยงด้วยไงก็กรี๊ดกินข้าวคุณเคยเห็นนักเรียนแบบเปียกๆปอนทั้งตัวเหมือนตกน้ำอะไรเงี้ยไปซื้อกับข้าวกินนะคุณเคยเห็นไหมล่ะ ซีทรูอะถ้าเกิดมันหุ่นดีมันก็น่าจะมองแต่ตอนนั้นอ้วนดำด้วยไงก็นึกสภาพเอาละกันนะครับรู้สึกว่าเดี๋ยวผมจะหาภาพให้ทีมงานใส่แล้วกันนะเพื่อเป็นภาพปลากรอบปลากรอบ โอเคโอเคพอเถอะก่อนที่เราจะไปช่วงเราท้าคุณทำเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วง
แฟกเอ่ยแฟกเอ่ยแฟกแฟกเอ่ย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 
ย่อมาจากคำว่า frequently asked question นั่นเองเป็นคำถามที่พบบ่อยที่สุดคำถามแรกนั่นก็คือถ้าเล่นเกมแล้วใช้สูตรจะบาปไหมครับถ้าเกิดเราแยกแยะออกก็ไม่บาปนะครับคือเอาจริงๆนะมันก็ไม่แปลกหรอกที่จะใช้สูตรเล่นเกมเพราะบางด่านเนี่ยมันยากเกินไปแต่คุณผู้ชมเนี่ยต้องลองเล่นแบบว่าให้สุดความสามารถก่อนนะเอ้ยคือผมก็ไม่ได้สนับสนุนให้ใช้สูตรนะขึ้นลง เอ บี ซ้ายขวาซ้ายแหละแต่ถ้าเกิดคุณไปโกงในชีวิตจริงนั่นนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องแยกแยะให้ออกเข้าใจไหม <laughs> นั่นแคปอีกแล้วเออปล่อยให้แคปมาเนี่ยคำถามไต่ปอก
ต่อไป
คำถามต่อไปก็ถามว่าเกมแรกที่ลุงพีเล่นเกมอะไรครับยาสีเป็นยาบาราบินบีดาบาชาพุงเฮนยาเฮนยา Lion King ครับผมในเครื่อง Windows เก้าสิบแปด หรือ เอ็ม อี ไม่ผมจำไม่ได้จากนั้นก็เป็นตระกูลพวกของ Half-Life พวก Quake พวก Red Alert นะครับอ่ะต่อไปคำถามต่อไปก็ถามว่าของเล่นที่ลุงพีรักมากที่สุดนั่นคืออะไรบอกตามตรงนะครับตอนนี้ผมรักเลโก้มากครับคือรักมากที่สุดเลยครับจำได้ที่เคยซื้อมาผมว่าลงทุนซื้อมาก็พวก Bionicle ฮะสมัยพวกโอ้หน้ากากอะไรอะอะไรทูทูนมอะไรนะดอดอมามัวหน้ากากดอมามัว
เรียน
หน้ากากทุเรียนใช่ไหมเออมีคนว่าเป็นทอมอยู่
ทำอะไร
เออทอมแอนเจอรี่
พามพามพาม
ทุกครั้งที่เจอทุกครั้งที่ความจบเดี๋ยวพี่ทอมก็เสียหมดผมเป็นแฟนพี่ทอมนะครับหมดกันไปแล้วนะครับสำหรับคำถามนะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากรู้อะไรเกี่ยวกับลุงพีก็ถามกันมาเยอะๆนะจ๊ะยกเว้นเรื่องแฟนเข้าใจบอเอาล่ะถ้าอย่างนั้นเข้าสู่ช่วงดี ดีมากส่งกันมาเยอะจริงๆผมได้ให้ทีมงานคัดเลือกรูปที่มีเขาเรียกว่ามีจุดเด่นนะนะเพราะการท้าครั้งที่แล้วผมได้ท้าคุณผู้ชมไปว่าให้คุณผู้ชมทาแป้งใช่ไหม ใช่ไหมจ๋าก็มีคนส่งกันมาเยอะแยะเลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าใครเด็ดใครโดนและใครจะได้เสื้อไป <laughs>
ลุงพีฮะหนูหนูคือคนชนะยังไม่ได้เสื้อเลยฮะ
ใจเย็นนะครับพอดีคนส่งเขาไม่ว่างครับผมคือส่งกันเองไงเจ๊ก๊อฟไง <laughs> โบยเจ๊ก๊อฟเลย <laughs> ไม่ต้องตามทีนะเอาเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับน้องที่ส่งมานะคนแรกครับของน้องเออโอ้ อ่ะของน้องศรีรภพเทียมชัยภูมิถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ <laughs> โอ้โห ชอบตรงที่แต่งหน้าเลยนะโอ้โหอย่างกับเปาบุญจิ้นเลยอือถือปืนแบบเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องแอคเหมือนน้องเขาหน่อย เยี่ยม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 ต่อไปจากน้องป๊อปป๊อปครับครับโอ้โหนี่เลย <laughs> นี่เลยสไตล์อย่างนี้เลยไอ้ดักซุ่มอย่างนี้เลยมาดิมาดิมาดิเศร้าเด้อเศร้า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 เด้อเศร้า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 นี่เลยอย่างนี้เลยสไตล์อย่างนี้เลยเจอในตามตอกซอยนี่วิ่งเลยเนี่ยน่ากลัวมากแต่งหน้าต่อไปจากน้องชาโดคุงคริสครับเขา อย่างนี้ก็ได้เหรอนี่ยืมคำพี่เอกมาเลยเนี่ย <laughs> ขอที่อยู่บ้านหน่อย
จะส่งเสื้อเหรอฮะ
จะไปหาเนี่ยแหละเล่นอะไรเนี่ยโอ้โหเสื้อนี้เลยเสื้อตัวนี้มีสีสันสวยงามนี่คือกางเกงขาสั้นเสื้อลายดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ดอก น้องเขาลงทุนเนี่ยอ่ะเราได้ผู้ชนะแล้วแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวนะฮะน้องชาโดคุงนะครับขอที่อยู่ด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันโอเคก็ขอบคุณมากเลยนะฮะที่มาร่วมกิจกรรมคุณท้าเราถามเอ้ยเราท้าคุณถามเกือบแล้วเกือบก็ทาแป้งกันสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับปีนี้ก็อย่างที่ทราบกันดีเขางดใช้แป้งใช่ไหมก็สำหรับลุงพีถือว่าเป็นสีสันสวยงามนะครับยังไงก็ทำตามกฎที่เขาว่าไว้นะจ๊ะ และสำหรับคนที่อยากจะร่วมการท้าครั้งต่อไปนี้จงฟังให้ดี การท้าต่อไปนี้จะเป็นอะไรที่ท้าทายและยากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นคนที่เรียนเกี่ยวกับการงานประดิษฐ์ก็น่าจะเทพพอสมควรนะครับเพราะการท้าต่อไปนี้นั่นก็คือเปเปอร์มาเช่รู้จักป่ะเปเปอร์มาเช่ก็คือให้คุณเอากระดาษที่ไม่ได้ใช้หรือกระดาษหนังสือพิมพ์หรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมไปใส่น้ำใช่ไหมแล้วก็มาใส่กาวถูกป่ะแล้วก็มันจะแข็งซึ่งผมท้าให้คุณผู้ชมทำหน้ากากอะไรก็ได้แล้วถ่ายรูปส่งมา ตกแต่งให้สวยงามถือว่าฝึกการทำการงานอาชีพประดิษฐ์ประดอยไปในตัวเผื่อเวลาอาจารย์เขาสั่งก็ส่งไปเลยนะเทปนี้เกี่ยวกับการงานอาชีพแต่งตัวก็รู้เนี่ยนะตั้งแต่ถั่วงอกแล้วล่ะยังไงก็ใครทำเสร็จแล้วก็ส่งมานะครับภายในสัปดาห์นี้นะฮะก็ส่งมานะครับส่งกันมาเยอะๆนะทางแฟนเพจด้านล่างนี่เลยเอาละฝักนี้นี่และต่อจากนี้ไปนะฮะผู้ชนะนะครับต้องมารับเสื้อที่สตูดิโอของเรานะฮะถือว่าเจอลุงพีด้วยอันนี้เพราะการท้าครั้งต่อไปครั้งหน้าๆเนี่ยจะยากกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็สู้ๆนะจ๊ะตัวเองนะโอเคครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะผมมีคำถามให้กับคุณผู้ชมคำถามนั่นก็คือถ้าเกิดเพื่อนมาแกล้งคุณในระหว่างที่คุณเรียนอยู่คุณจะทำอย่างไร เออไม่เอาไม่เอา เฮ้ยบอกว่าเออ ยังไงก็ตอบกันมาเยอะๆนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับวันวันลุงพีทำอะไรบ้างหรือพีท้องนั่นเองนะฮะจะมาทุกวันศุกร์เวลาสามโมงครึ่งนี่คือผมพยายามที่จะหุบแข็งไงผมไม่อยากให้คุณผู้ชมเห็นเห็นนั่นแหละคือแล้วตอนนี้คือมันคือมันชื้นผมว่าอื้อหือ
ปลาดิบชื้น
ปากดิบชื้นเลยเนี่ยโอ้ยก็ถือว่าตอนนี้ก็สงกรานต์พิเศษครับยังไงก็ขอให้คุณผู้ชมเดินทางปลอดภัยนะฮะเล่นกันอย่างมีสตินะครับนะก็อย่าลืมรักษาศีลทั้งห้าข้อปฏิบัติตัวเป็นคนดีนะจ๊ะก็อยากให้รู้ว่าสงกรานต์คืออะไรก็ลุงพีก็ได้บอกไปแล้วอย่าลืมไปฟังครับเทศกาลเทศโดยหลวงปู่ลุงพีครับ ประเด็นคือมีคนมาเม้นเนี่ยว่าคนที่เทศคือลุงพีไม่ใช่หลวงปู่ไม่ใช่ลุงนะครับไม่ใช่ลุงนะครับหลวงปู่คือหลวงปู่ของลุงนะครับไม่ใช่ลุงนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้หมดแค่นี้ฮะแล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปสัปดาห์หน้าครับอย่าลืมนะเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมด้วยแล้วก็อย่าลืมบอกพ่อแม่ด้วยว่าลุงพีได้ภาษาอังกฤษมาจากเกมเกรโตและถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอยากให้ลุงพีได้ต่ออีกเอ้ยพบกับ Minecraft Empire Server ครับบ๊ายบายครับผมถ้าเกิดอยากให้ลุงพีทำต่ออีกอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยนะครับผ ม เย่สำหรับวันนี้ลาก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
You see right through my naked eye, and we can't just waste it. 'Cause I wouldn't stop to wonder why. There's a million reasons you leave me as I'm falling down.